เป็นไงบ้างคะเข้าสู่เดือนที่3แล้ว2เดือนแรกเราทำงานหนักมากในการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะสิ่งที่ครูอยากจะเอามาแชร์นะคะก็คือต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่บอกว่าโอเคงั้นเราทำฐานจิตใจของเราให้เราเป็นคนหนักแน่นมั่นคงได้แล้วคือ1คือรับผิดชอบตัวเองแล้วค่ะครูหนูเริ่มหันมาดูแลตัวเองแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหนูรับผิดชอบตัวเองหนูรักตัวเองมากขึ้นเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นแล้วนั่นคือการปลูกฝังให้ EQ นะคะหรือการพัฒนาทางอารมณ์ของเราอะมั่นคงแต่ วันนี้ค่ะในกรณีที่จิตใจเราก็มั่นคงแหละแต่มันมีเรื่องมากระทบนะตราบเท่าที่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์เนี่ย ความรู้สึกของเรามันก็ยังมีความโกรธอยู่ดีนะคะขนาดพระโสดาบันเนี่ยท่านก็ยังมีความโกรธแต่ว่าเป็นความโกรธที่ไม่แปลงไปเป็นความอาฆาตแล้วนะคะความโลภเบาบางความ หลงเบาบางแต่ยังมีอยู่ฉะนั้นถ้าเราเป็นมนุษย์ปุถุชนอย่างครูเนี่ยปุถุชนมากๆเนี่ยความโกรธกระทบเราแน่นอนค่ะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงให้มันหายไปให้เร็วที่สุดนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือ สติ สติเนี่ยพอฟังแล้วโหครูขามันฟังดูแล้วแบบ ไกลตัวมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมคะ หัวบอกเลยค่ะว่ายาก ไม่มีวิธีไหนที่จะช่วยให้คุณ หายจากความโกรธควบคุมชีวิตตัวเองได้ถ้าคุณไม่มีสติเป็นบาทฐาน คุณจำเป็นที่จะต้องฝึกเรื่องของสตินะคะการฝึกสติ ทำอย่างไรนะคุณต้องฝึกควบคู่ไปกับสมาธิโอ้โหฟังแล้วบอกโอ้ตาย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 ยากจังเลยสมาธิมันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะคือเวลาที่เราฝึกสติเนี่ยเราสามารถฝึกในชีวิตประจำวันของเราได้เลยให้เราอะค่ะคำนึงถึง หนึ่งเลยนะสิ่งที่เราจะยึดไว้ในหัวใจตลอดเวลานึกออกไหมคะว่า เราไม่ไปคิด อนาคตเราจะไม่ไปคิดอดีตนะเราจะอยู่กับปัจจุบันให้ได้เพราะคนเราส่วนใหญ่เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะเวลาเราอยู่เฉยๆเนี่ย เราไม่รู้ตัวเนี่ยเราจะคิดตลอดเลย คิดฟุ้งซ่านเป็นหมื่นๆเรื่องเลยนะคะในแต่ละวันเนี่ยที่เขามีงานวิจัยกันมาเนี่ยเขาบอกโอ้โหคลื่นสมองมันถี่มากเลย นั้นเราไม่รู้ตัวถ้าคนไปนั่งปฏิบัติธรรมจะรู้เลยว่าเวลาเรานั่งสมาธิเราจะโอ้ทำไมเราฟุ้งซ่านจังวะคนส่วนใหญ่ชอบตกใจเฮ้ยทำไมเราฟุ้งซ่านจังวะตอนนั่งสมาธิบางคนเข้าใจผิดด้วยนะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยพอนั่งสมาธิเรายิ่งฟุ้งซ่าน จริงๆอ่ะคุณฟุ้งซ่านแบบนั้นแหละในชีวิตประจำวันเพียงแต่พอคุณนั่งสมาธิคุณเพิ่งเห็นเท่านั้นเองว่าคุณฟุ้งซ่านคือบางทีค่ะสมมุติเรานั่งเม่อๆไปเราหันไปมองอุ้ยเห็นหนังสือหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอุ้ยมีโซฟาโซฟาอยากได้จังเลยเหมือนโซฟาที่เราไปเห็นที่ฝรั่งเศสอุ้ยอยากไปฝรั่งเศสจังเลยจะไปช้อปปิ้งอะไรที่ฝรั่งเศสดีมันไปไกลไหนตอนไหนโซฟาตัวเดียวพาเราไปได้ทั้งโลกนะคะ นี่คือสภาวะจิตของมนุษย์ที่มันห้อยโหนโจรทะยานไปอนาคตบ้างไปอดีตบ้างคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกลัวมั่งว่ามันจะเกิดขึ้นโลภมั่งว่าอยากจะได้มันหรือไปคิดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่น่าทำเลยทั้งๆที่มันจบไปแล้ว ฉันน่าจะทำแบบนั้นไอ้คนนี้มันไม่น่าทำแบบนี้กับเราฉันน่าจะไปด่ามันแบบนี้ เป็นลิงเลยค่ะมันไปแบบนี้เลยนะคะและไอ้สิ่งที่เรายืดออกไปเนี่ย มันเป็นเหมือนใยแมงมุมนะคะพอเรายืดออกไปสมมุติเรานึกถึงลูกของเราเราก็จะนึกยืดออกไปเขาต้องเป็นคนดีเขาต้องเป็นอย่างนั้นเขาต้องเป็นอย่างนี้และไอ้จิตที่มันยืดออกไปก็ไปยึดลูกไว้เป็นของเราวันหนึ่งลูกทำสิ่งที่ไม่ work ขึ้นมาโอ้โหไอ้สายใยมันหนาแน่นมากพอจะมาฉีกให้มันขาดมันเจ็บไงมันเหมือนกล้ามเนื้อที่ก่อตัวมาอย่างดีอะถูกไหมฮะแต่ถ้าคนหนึ่งคนกำลังจะยืดออกไป สมมุติวันนี้แปรงฟันอยู่ลูกทำอะไรอยู่อุ๊บสติมาหยุดหยุดการยืดปุ๊บมือมันก็หดกลับเข้ามาแล้วมันก็ไม่ไปยึดลูกถูกไหมคะสมมุติวันหนึ่งลูกทำสิ่งที่ไม่ดีความเจ็บก็น้อยกว่าสิ่งที่แม่คนแรกที่มันยึดไว้เหนียวเหนียวแน่นมากและชีวิตของเราอ่ะมันไม่ได้คิดแค่เรื่องเดียวไงมันไม่ได้คิดแค่เรื่องลูกอ่ะเรื่องลูกก็ยืดออกไปเป็นสายละเรื่องแฟนเรื่องงานเรื่องรถเรื่องทรัพย์สินเรื่องเพื่อนเรื่องนู่นโอ้โห เหมือนพระพุทธองค์เปรียบเทียบว่าเหมือนเราเป็น แมงมุมอะ ที่สร้างใยออกมาแล้วก็ ติดพันสายใยของตัวเองไม่สามารถดิ้นออกไปได้เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการสร้างด้วยการไม่มีสติ ฉะนั้นนะคะครูง้อเลยอยากให้ทุกคนชวนทุกคนนะทำด้วยกันค่ะเจริญสติง่ายมากเลยค่ะไม่ต้องคิดอะไรให้มันซับซ้อนเลยนะคะ เดินสมมุติวันที่เราเดินก็คือเดินค่ะรู้ขวารู้ซ้ายไม่ใช่เดินไปแล้วก็ อีนั่นยังไม่ส่งงานอุ้ยอีนั่นหน้าอย่างนี้เดี๋ยวกลับไปดูละครเรื่องนี้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมคะเราเดินก็นี่ขาขวาขาซ้ายขาขวาขาซ้ายใจไปคิดมันจะคิดอัตโนมัตินะอย่าไปคิดว่ามันต้องไม่คิดมันคิดค่ะความคิดมันสร้างของมันเองด้วยตัวของมันเองหน้าที่ของเราคือพอคิดเสร็จปุ๊บดึงกลับมาอยู่ที่ขาขวาขาซ้ายขาขวาขาซ้ายขาขวาขาซ้ายขาขวาถ้ามันคิดเยอะเหลือเกินให้พูดในใจเลยขวาซ้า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 ยแต่ถ้าขวาซ้ายเรามันยังไม่ทันอีกให้บริกรรมอย่างอื่นเลย คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้คุณจะเป็นคริสต์อิสลามคุณสามารถนึกถึงพระเจ้าของคุณก็ได้นะคะอย่างถ้าเป็นพุทธของเราก็จะเป็นพุทโธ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 ถี่ๆคุณจะเดินเร็วช้าแค่ไหนแต่พุทโธถี่ๆเลยเพื่อไม่ให้สมองมันไหลออกไปคิด นึกออกไหมฮะ อยู่กับปัจจุบันหรือคุณอาจจะคิดถึงพระเจ้าคิดถึงพระอัลเลาะห์คิดถึงพระเยซูคริสต์ อะไรก็ได้ในทุกขณะจิตคือให้จิตนะคะมันไม่วอกแวกไปอย่างอื่นให้มันอยู่อย่างเดียวนึกออกไหมคะหากคุณนั่งรถเฉยๆคุณลองฝึกเลยเอาวันละ5นาทีก่อนก็ได้นะคะเวลานั่งรถคุณก็ดูไปลมหายใจเข้ารู้เข้าออกรู้ออกให้พูดในใจก็ได้เข้าออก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 บางคนจะพุทโธกับพุทโธบางคนเป็นพุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็ได้ ให้มันมีสิ่งหนึ่งให้จิตมันเกาะไว้ไม่ให้มันห้อยโหนไปที่อื่นนึกออกไหมคะและในช่วงแต่ละวันของวันที่กลับบ้านไปนั่งสมาธิ วันละ5นาทีก็ได้บางคนบอกโอ้โห5นาทีเยอะ1นาทีก็ได้อะ ทำเพื่อรักษาวินัยนะคะเพราะสมาธิมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้สติมั่นคงมากเท่านั้นมันล้อกันสติดีทำสมาธิก็ง่ายทำสมาธิได้ดีสติก็มากมันล้อกันเป็นวงแบบนี้นึกออกไหมคะฉะนั้นในแต่ละวันให้เราฝึกไว้อย่างครูเงาะเนี่ยพอเข้าห้องน้ำไปปุ๊บจับ คิดไว้เลยจับแปรงสีฟันปุ๊บ พุทโธธัมโมสังโฆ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 คิดเรื่องนะหรือคิดเรื่องพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมแปรงฟันอาบน้ำหูอีกคนนั้นคนนี้พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ มันจะต่อสู้กันอย่างนี้ค่ะเพราะไอ้กิเลสมันก็จะชี้นำให้เราคิดเรื่องนี้สิคิดเรื่องนั้นสิไม่นี่คือเวลาอาบน้ำฉันจะอาบน้ำถึงเวลาคิดฉันจะคิดคุณรู้ไหมว่าคนบางคนเนี่ยนะที่ฝึกด้วยวิธีแบบนี้เมื่อถึงเวลาที่เขาคิดเขาจะคิดแล้วคมมากเลยมันจะเร็วเร็วกว่าคนที่เพ้อเจ้อถึงเวลาแปรงฟันก็คิดแล้วก็คิดไม่จบสักทีก็ไปอีกเรื่องนึงมันฝึกให้กล้ามเนื้อฝั่งฟุ้งซ่านมันหนักพอถึงเวลาที่เราจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาจริงๆมันคิดไม่ได้มันฟุ้งตามกล้ามเนื้อเดิมที่เรา ฝึกมันในแต่ละวันทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจฝึกนะแต่มันเป็นแบบนั้นฉะนั้นคนที่ตั้งใจฝึกวันนี้คือเวลาอาบน้ำคืออาบน้ำนี่เวลากินคือกินนะคะนี่คือเวลา คิดคือคิดพวกนี้จะคมมากเวลาที่เขาวางแผนอะไรในอนาคตเขาจะคิดเร็วคิดสั้น <laughs> ไม่ใช่คิดสั้นนะคะคิดใช้เวลารวดเร็วคมกระชับ ฉะนั้น ฝึกสติให้เรามีสติอยู่ในแต่ละวัน นั้นพอเรามีสติปุ๊บเนี่ยเราจะมี choice เราจะมีทางเลือกสมมุติเวลามีคนมาด่าเราถ้าเราไม่มีสติเราก็ไม่มี choice เลยเราก็ด่าเขากลับเลย แล้วทันทีที่มนุษย์เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มี choice ไม่มีทางเลือกอะค่ะจะเกิดอะไรขึ้น เราก็รู้สึกว่าเราเป็นทาสไงคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแพ้กิเลสเราจะกลายเป็นทาสของมันแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์แพ้กิเลสเราจะรู้สึกตัวเราเล็กลงคุณค่าของตัวเราจะเล็กลงแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามจำไว้ว่า choice is power choice คือพลังเมื่อไหร่ก็ตามที่พอทะเลาะปุ๊บฉันหยุดฉันเลือกที่จะด่าดี ด่าก็ยังอยู่ใน choice นะหรือฉันจะเงียบดี หรือฉันจะเดินหนีออกไปก่อนดีหรือฉันจะจุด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 โห choice คุณปรากฏมากมายเลยถูกไหมคะแล้วจะทำให้คุณรู้สึกถึง power ที่แท้จริงที่คุณสามารถเป็นคนที่เลือกสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้ อีกอันนึงที่เป็นวิธีที่เอามาใช้แก้ แบบเร็วๆเลยนะคะคือกฎ สามเหลี่ยม นะคะกฎสามเหลี่ยมนะคะของแอนโทนีโรบินส์อีกแล้วนะคะครูชอบเขามากครูก็เลยอยากที่จะเอามาแชร์ให้ฟังกฎสามเหลี่ยมนะคะก็คือ ถ้าคุณมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นให้คุณเปลี่ยนกายภาพ เปลี่ยนโฟกัสแล้วก็เปลี่ยนความหมายที่มีต่อสิ่งสิ่งนั้น นะคะ เวลาอารมณ์โกรธขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจิตของเรามันจะไปโฟกัสเรื่องนั้นพอไม่มีสติด้วยไม่เคยฝึกสติมันก็จะคิดวนแต่เรื่องนั้น คนบางคนแบบเนี่ยหนูเลิกกับแฟนหนูอยากเลิกคิดถึงเขาแต่มันเลิกไม่ได้จะไปเลิกได้ไงจิตใจไม่เคยฝึกเหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วอยากจะไปยกน้ำหนักโอลิมปิกอะครูขาทำไมหนูยกไม่ได้ก็กล้ามเนื้อประคองยังประคองไม่ได้เลยก็เหมือนกันสติไม่เคยฝึกแต่จะเอาสติที่ไม่เคยฝึกไปฟาดฟันกับกิเลสตอนที่กำลังเศร้ามันจะไปฟาดฟันได้อย่างไรฉะนั้นเราจึงต้องฝึกสติให้มันมั่นคงก่อนใช่ไหม อันนี้โดยธรรมชาติมนุษย์พอมีปัญหาปุ๊บจิตมันจะไปโฟกัสเรื่องนั้นเลยจะเอามาปรุงแต่งวนคิดเลิกกับแฟนก็จะเอามาคิดว่าเขาทำอะไรอยู่กับผู้หญิงคนนั้นฉันจะเป็นยังไงทำไมเขาไม่หาฉันนึกถึงเรื่องราวตอนวันเก่าๆวนอยู่กับเรื่องนั้นฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือเปลี่ยนโฟกัสไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะไปโฟกัสเรื่อง ไปออกกำลังกายก็ได้ไปโฟกัสเรื่องงานไปโฟกัสเรื่องเพื่อนไป ทำอะไรที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นที่ไม่ทำให้เราต้องไปโฟกัสกับเรื่องนั้นนะคะเปลี่ยนอันแรกคือเปลี่ยนร่างกายอกหักอยู่ท่านี้ไม่เอายืดขึ้น หายใจยิ้มเต้นทำยังไงก็ได้ออกกำลังกายให้ร่างกายของคุณ ตรงกันข้ามกับสภาวะซึมเศร้าถ้าซึมเศร้ามันเป็นแบบไหนให้เราทำตรงกันข้ามขยับร่างกาย2ย้ายโฟกัสนะคะไม่ไปโฟกัสเรื่องเดิมนะคะสู้มันค่ะยิ่งวันนี้คุณโฟกัสปุ๊บ คุณดึงออกแล้วมันจะดึงเข้าไม่ฉันจะสู้ฉันจะดึงออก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 รู้ตัวอีกทีคุณจะลืมเรื่องนี้ไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวและอันสุดท้ายก็คือการให้ความหมายกับมันใหม่วันนี้คุณเศร้าเพราะคุณบอกว่าคุณถูกทิ้ง ถูกไหมมันก็เลยเศร้าแต่ถ้าวันนี้คุณให้ความหมายกับการที่ผู้ชายที่ไม่ใช่คนหนึ่งออกไปจากชีวิตคุณผู้ชายที่ไม่ดีทำร้ายจิตใจคุณออกไปจากชีวิตคุณคุณก็สามารถให้ความหมายกับมันใหม่ว่าโอ้โหดีจังเลยปลวกออกจากบ้านแล้วอย่างเงี้ยค่ะหรือคุณอาจจะบอกว่า <laughs> ถึงเวลากลับสู่ตลาดใหม่อีกรอบแล้วสินะ มันจะเป็นความหมายอะไรก็ได้ตราบเท่าที่มันยังมีความจริงอยู่ในนั้นถูกป่ะอ่ะใครมาเถียงคุณได้มั่งวันที่คนที่ไม่ใช่มากัดกินชีวิตคุณออกไปจากบ้านถูกป่ะหรือใครจะมาเถียงคุณได้มั่งว่านี่คือเวลาที่คุณจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองใหม่เมื่อคุณพูดตราบเท่าที่มองโลกตามความเป็นจริงแต่มองในมุมที่ดีกับตัวเองนั่นคือการให้ความหมายที่เหมาะสมกับเหตุการณ์นั้นให้กับชีวิตของเราฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็เกิดที่มันจะเกิดขึ้นก็ตามสมมติมีรถขับปาดหน้าแทนที่เราจะโกรธเราเปลี่ยนเป็นยิ้มดูลองกำลังจะด่าลองเปลี่ยนเป็นตึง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 ทำให้ตัวเองหัวเราะขึ้นมาครูทำแบบนี้ตลอดเลย ไม่ให้กล้ามเนื้อฝั่งโกรธมันได้ออกแรงเพราะมันออกแรงปุ๊บมันจะสร้างกล้ามเนื้อของมันแน่นหนาขึ้นฉะนั้นพอกำลังจะโกรธจ้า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 ครูก็ทำอะไรก็ได้ให้ตัวครูสนุกหัวเราะเปลี่ยนกายภาพหัวเราะแล้วก็เปลี่ยนความหมายว่าเออดีคนนี้เข้ามาให้ฉันได้เทรนตัวเองขอบคุณนะจ๊ะ อารมณ์มันก็จะหายไปลองดูนะคะลองเอาไปฝึกดูฝึกสติแล้วก็ฝึกเปลี่ยนสามเหลี่ยมนี้นะคะขอให้ทุกคนเป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ